หลอกง่ายเขาออกโทรทัศน์อยู่เด้เท้าอบต.เสือสาวตุ้มนั่นก็จับถูกหลอก เกือบเสียตัวทางโทรทัศน์เกิดเขาบอกว่าอันเอานมมาให้ดูหน่อยเนาะสาวตุ้มก็สิฮื้อเสียให้เขาเบิ่งเด้ฮื้อเสียให้เขาเบิ่งมื้อนี้ใส่เสื้อในสีดำ ฮื้อเสียเขาเบิ่งบัดนี้ก็ เอาลงไปทางลุ่มให้ดูหน่อยก็มักเขาแล้วก็สิเอาลงไปเลียนลงไปเลียนลงไปมาเขาก็สิว่าลองเอานิ้วแหย่เข้าไปดูซิก็สิเฮ็ดให้เขาเบิ่งอู้อยู่ทางพุ่นเขา ขัดจรวดใหญ่เลยเฮ็ดจั่งใดไผสิไปฮู้ล่ะ มันหล่อถูกสเปคแท้เด้บัดต่อตัวจริงแล้วก็หล่ออีหลีผู้ชายคนนี้เพราะว่าผู้ชายคนที่ตั๋วสาวตุ้มนี่เอารูปเขาน่ะมาลงบ่แม่นรูปเลาแท้ๆสรุปแล้วนี่สรุปแล้วนี่เข้าใจไหม สิสรุปสู่ฟัง สรุปแล้วนี่คือผู้ชายคนที่เขามา ในชีวิตสาวตุ้มประมาณ10วันย้อนหลังนี่ เขาไปเอาโปรไฟล์ของ อะไรล่ะชื่ออะไรอะร้อยตำรวจเอก วิษณุฉิมตระกูลรูปหล่อนะคะ คือบ่มีไผมาหลอกเสือแน่ครับเสืออยากถูกหลอกโอ้ยเนาะ สาวตุ้มก็สิไปจักละเด้อบาดนี้ข้อความนี้ถูกระงับ ป๊าดนมข้างเดียวบ่เท่าหนูสองข้างเลยว่าซั่นจั่งใดจั่งว่าซั่นนมข้างเดียว ป๊าดนมข้างเดียว นมข้างเดียวไปเท่าหนูสองข้างเลยโอ้ยเสื้อสไนนี่มันตั๋วต้มแท้เด้ เสื้อสไนนี่แบบว่าดันส่งเสริมอย่างรุนแรงแล้วก็เลยเสี่ยงไว้ขี้คร้านตอบคำถาม <laughs> จริงๆกระจอแบนนั่นล่ะนะคะ ผู้ชายคนนี้ไปเอารูปของ ร้อยตำรวจเอก วิษณุฉิมตระกูลมาวิษณุฉิมตระกูลนี่เขาเป็น ตำรวจDSI แล้วก็ตำแหน่งสูงด้วยนะคะเป็น อะไรไม่รู้เมื่อกี้สาวตุ้มอ่านดู สอง เขาไม่ได้มาจิริจกหลอกแบบนี้ถ้าผู้ชายคนตัวจริง คนนี้มาชอบสาวตุ้มน่ะสาวตุ้มก็จะยอมซื้อน้ำหล่อลื่นมาทานะเพราะว่าเขาหล่อมากถูกสเปคมาก ดีๆเนาะบ่เอารูปเสือไปหลอกคนอื่นโอ้ยอบต.ก็ได้เนาะตั้งแต่บ่เอาไปหลอกอยากโดนบ่จ้านานมีคนเสนอแล้วนะว่าอยากโดนไหมอยากโดนไหมมาสั่น นะคะตอบเขาไปทำไม นะคะนั่นล่ะก็เลยว่าโอ้ยมื้อนี้ซะแม่นพระเจ้าเปิดหูเปิดตาให้สาวตุ้มตาแจ้งเห็นสว่างคันบ่ซั่นมื้อเช้าสาวตุ้มต้องลุกขี้หูขี้ตามา6 โมงเช้ามาตอบโทรศัพท์เขาเด้ ก็เลยเลิกงานมานี่ กินไวน์ไปจอกหนึ่งก็เลยโทรหาเขา เพราะว่าโทรหาเขาทำไมโทรหาเขาสิเอาธุรกิจไปให้น้องสิสอบถามธุรกิจเขาว่าสอนสันด้วยมันทำแบบไหนอะไรยังไงนะหนึ่งบ่ทันได้ถูกเอาบัตรประชาชนไป พี่กลมหลอกเสือแน่ครับเสืออยากโดนหลอกเอาหลอกกันเอาโลดเด้อสัว บ่ทันได้เอาบัตรประชาชนเอาหนังสือเดินทางเอาหลัก13ตัวเอาใบขับขี่ขับขอกไปให้เขา นำเบอร์ธนาคารก็บ่ทันเอาไปให้เขาถ้าเอาไปให้เขาหั้นมันก็สิเป็นบัญชีช้างบัญชีม้าบัญชีเสือพู้นก็บ่จักแล้วเนาะแม่นบ่ เงินที่เราสั่งซื้อของเนี่ยของก็จักส่งไปหาผู้เขาซื้อรึบ่เพราะว่าผู้ซื้ออาจสิเป็นแหล่งของมันก็ได้เราก็เสียทั้งเงินพูดโอ๊ยเนาะเสีย500ก็เสียดายเดะเงินเนาะ เงินเนาะผู้ใดสิบ่เสียดายเอาแรงของเฮ็ดงานนั่นย่างดากสีกันนั่นเหงื่อออกอยู่เดะนะคะ บาดนี้ห่าเทื่อเมือเมืองไทยแม่นบ่โอ๊ยติดต่อไปก็น่านั่นนี่นู่นไปนัดเจอกันบ่นั่นบ่นี่อ้าวฉันไม่ชอบเธอฉันก็ไม่แต่ว่าห่าเทื่อเขาดันดันดันเข้าแล้วเขาข่มขืนล่วงละเมิดเดะเข้าใจบ่ที่แน่ๆบ่ทันเห็นโตเขาเสียเงินเฮ็ดจั่งใดอีกแถมยุ่งทะลุไปหาน้องเจ้าของพู้นปัญหาก็สิตามมาเกิดมันไปเป็นบัญชีช้างบัญชีม้าของใครสักคนเขานำมาอีกบาดนี้ก็สิถูกผูกศอก ว้ายมื้อนี้ก็เลยโชคดีพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเข้ามาฟังจนจบจนแล้วจนทั่วจนอวสาน คันบ่ซั้นสาวตุ้มจักสิเป็นจั่งใดอะไรยังไงกันเล่าเนาะอปต.เสือก็ส่งหัวใจประคับประคองมาอยากถูกหลอกแล้วว่าเนาะอันหนุ่มหน้ามนต์ก็หัวจนว่าหน้าเขียวลิ้นพี่ซบเด้หัดให้แน่เสือว่าซั่นโอ๊ยมันมาสิยากหัดสิหัดอิหยังสิแอบอิหยังมาสิยากทำรักนี่ก็ปล่อยซะกันโลดเด้บ่มีได้ไปหาไปมีโรงเรียนทำรักเด้แต่น้อย12ปีจั่งใดก็จั่งกันเป็น อยากโดนแล้วนะครับพี่กลมไผสิอยากโดนเนาะอยากโดนล่ะเนาะครับพี่กลมไผสิอยากโดนเนาะครับว่าซั่นโอ้ อยากโดนๆ โอ้ยอย่าแล้วไวคันอยากโดนๆใกล้สิแล้วก็จอดซะก่อน สงบสติอารมณ์ให้เธอควบคุมการหลั่งซะก่อนบาดนี้ก็จั่งโยกต่อโดนแท้นะ คันละเจ้าซอยถี่ๆมีแต่สิไปถึงจุดหมายอยู่